พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ
ลูกพี่สั่งความมาในไหน
ตอนแรกก็เมื่อแล้ว
โอ้กับข้าวเที่ยง
ตอนแรกกับเมื่อ
นี่นะ
เป็นกับข้าวบ่ายนะพี่น้องนะครับ
แล้ว
พี่เล็กเพิ่งมาถึงนะครับ
พูดเอาก็เด้อ
ซื้อกับข้าวมาจาก
อืมเช็ดตัวแน่ขี้ฝุ่น
สกลนคร
ก็เป็นยังไง
มือมาเร็ว
จะโลกบ่เห็นงานมัน
เฮ็ดอะไรเด้มากช่องนี้ครับเดี๋ยวจะจะติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เออ
อืม
เออกดไลค์กดแชร์
ว่า
กดติดตามให้หรือยังอ่ะทีมงานมานั่นนี่นะ หาคนนี่นะกดติดตามให้เจเลย
กูจะอดสอง
พอลลี่ชาแนลนะจ๊ะแล้วก็ช่างตั้มกกอก
อ่า
อ่าอ่า พากันหิวหิวกันได้หนึ่งพี่น้องเพราะว่าตอนนี้บ่ายสอง
ช้างน้อยก็หิวข้าวแล้วมันเป็นบ่ายสองแล้วนี่ เจเล็กบอกว่า
เอาหิไว้ได้หิไว้ได้
อ่าฮีใบเด้อมาเลยเด้อบาทนี้
โอ้ผู้รับ
ผู้รับเหมารายใหญ่จะถึงแล้ว
เออผู้รับเหมามาแล้ว
แม่นบ่แม่นบ่
เอา
รอดนอนค่านั่นนะ
นอนนอนแล้วเห็นอะไรรถไถค่อยขึ้นได้ไอ้
มามามากับข้าวหลายอย่างเด้อนะครับ
ขึ้นแล้วขึ้นตันทางหมู่อยู่
ทักไปสังมกปลาอันนี้
ไม่หมู่ขึ้นมันไม่ได้ดอก
บ้าไปสิทางอะไรเมื่อกี้นี่
มาอันไอ้โน่ไม่ใช่หนอ ไม่หรอกครับแล้วมันก็
ปิ้งเอาไว้มาเล่งเนาะ
เออ อันนี้กินโตมันสิมัน
อาหารแห้ง บูดหนาว
สิบูดก่อน
นี่นี่นี่มกปลานี่ เอากินก้อนรุ่นนี่ วัน
กินแรงไร
มกปลามกปลามกปลานิ่น
เอา
หลายอย่างพี่น้องเอ้ย
มันอยู่มากใช่แล้วเสียนะใช่ใช่
เขาก็ซื้อ
แซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ
เสียง่ายนะ
รอบ
เอาเข่าคือเป็นแบบนี้
รอบเศร้าสิงโดงเป้าโหดเนาะ
โดด
<laughs> มันมีแต่เลนทั้งหมดเลย
มันเนี่ย
ใครจะบอกมันยังเลนได้
อันนี้ ตามซื้อมานะร้อยหนึ่ง
เชื่อมือเท้าเหรอ
เออซื้อมาเช้านี่นะ
เขาที่ไรมานะ
อ๋อขี้ไล่ก็เอาบอกคะแนนได้กินนั่นว่ามันข้านไปปลาเออ
เออแม่ความเราได้ดีกว่าบ่มีไหน
คอยมาปังบ่
มาประทางพระเข้าบ่มีทีเดียว
มันขี้ลายได้แล้วว่ะว่าเอามาโลกขี้ลายก็กินได้อยู่ละมาได้อยู่ดอกแล้วว่ะ ข้านไปไกลนะซื้ออยู่นี่
ใครเห็นกบข่อยแน่มึง
อืมน้ำเจ้าเหรอ
บุยบ่
เมื่อวานกินเนี่ย
เรียบร้อยไม่เช่า
<laughs> กบข่อยสองตัว
นักตัวบ่
เห็นมื้อเช้านี่ วันจันทร์ละ ฟังอย่างนี้
โอ้ มีคนเปลี่ยนเนาะทิพล้อไม่โค้มีเปลี่ยนบ่ ย่างอยู่สั่นเดินสวนสนามอยู่
ไอ้จะเปลี่ยนอยู่บ่ไฟก็จะเปลี่ยนอยู่นะเปลี่ยนกันนี่คลิปล้อนี่
น้ำเพิ่มน้ำเพิ่มน้ำ แต่ผู้หญิงนะ
วนกันเลยเนาะ
แกยัง
คิดแล้ว ก็เพิ่นสิเปลี่ยนกัน
เขาก็วนกันนะเนาะ
เมื่อคืนนี่กินใส่ถุงลูกพี่มันนี่ไปหาซื้อจานซื้อถ้วยมาก่อน ซื้อกระติกน้ำอีก
คือจังสิบ่ได้เมื่อมื้อนี้เนาะ
ที่อยู่ไปส่ง
มันกระลำเด้
มันมันบ่สามารถนะ
บ่แล้ว ครับ
เออใครอยู่นี่
เออมันหอกก็ได้ได้เลยนี่
อืม
หอบเจ้าให้
เปิดเขาก็เรียนรู้นะมันก็
ได้แล้ว
ชี้แหงค่าดู
ไปคุมในกับพ่อคุมนั่นเลย
เขา
มันบวมนะสีเนาะแต่ม่วนนะอย่าไปย่ำนะ
แกะเลย แกะแม่วัน
อื
โอ
ม้
อย่าเฝ้าเด้
ฝ่าห้องฝ่า
อ
เรื่องของปุ้นเนี่ย
คำรามเลยเด้อพี่น้องมาแล้วป้อนนี่ละ
ให้เข้าปั้นใหญ่เราจะให้หลายเนาะ
อืมอืม
ถูกต้องบ่ อืม
รีบรีบไปทุกคนได้ที่พ่อมา
อืมผู้เว้นไปไกลๆซะก่อนติเป็นอะไรบ้าน
เล่นไป บ่ไกลก็เล่นไปจากป่าดินะเว
ผ่านนี่บ่
จักว่า
เวไป
ใส่ยังใส่อัน
บ้าถุงบ่คือตึงเนี่ยซะเนาะ
ยังใส่อัน อันนั้นเสือพยานมันบ่ผ่านนะก็ตะคืนนี่เฮ้ย
อื มพองเพิงอ่ะ กินกับบ่กินท้องเสียหั่น
ลองชิมมึงก่อน
อืม
มันคืนวะ
อืม
มุกนะมุกนะ
มาหมกให้เพิ่นแหน่หมกปลานิ่นนะ
ได้อยู่ อืมครับ
ไปฮอดตลาดวานอนผู้ได้เมื่อคืนนี้ลุง <laughs> ไปฮอดตลาดผู้วานอน
บอกบ่มี
เอ้ยมันบ่มีหยังแถวนี้
ถ้ามันหน่อยมัน ทำแล้วนะ
มันค่ำบ่มีหยังนะเขาบ่ขายบ่คือกลางเว้น
ต้องโยนละ
ปลาให้เข้ามาได้เดียวโอ้สี่สิบ
ตำอยู่ในถุงนึงอยู่เลย
ใส่หมูยอ
ได้ปลาว่ะ
ไป
แค่ขนาดเลยว่ะ
ไม่ไผ
ตัวปลาไทย
ไทย ราชิมาบอก
แล้วตัวมาไว้ได้เดียว
ตะพนตะพนไปใส่
เจ็บว่ะ
เพื่อนไปวาง
นี่นะครับบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเป็นอุปสรรค นะครับ วันนี้นะครับ การกินข้าวกลัวฝนตก
ไม่พอได้เอาน้ำเอาแล้วเป่าหรอ
เอาทีมนั้นเนี่ย
ฮะ
ทีมนั้นกินข้าว
มันมีน้ำ
โอ้ทีมนี้ก็กินข้าวนะครับทีมช่างนะครับ ทีมช่างอีกช่างหนึ่งนะครับนี่ มาอยู่ <laughs> กินใกล้ๆกันนะครับ กินข้าว โอ้กินข้าวยังปูครับ
โอ้พระเจ้ากินแซ่บหลายอันอยู่
อืมเรื่องกันหลายอันหลายแนว ซื้อมาแต่ปู
คือกัน
สกุลปู
ในกลุ่ม
อันนี้คือเดียวล่ะปิ้งไก่ตำหุ่งนี่ โอ้ยันตกเลยบัว
บ่บ่ผู้ใดเป็นแม่ใหม่ให้ก็จะปลูกว่าตะไคร้ขอเบิด
เป็นไผเป็นไม่ไม้ตี
บ่ได้เว้าอีหลีเลยว่ามันเว้าเล่นเลย ผมไปก็จะปลูกว่าตะไคร้ปิ้น คกขึ้นฟ้าปิ้นปลายลงดิน
อืม
เออไปขอมองเลยเขาไป
ฝนสิบ่ตกเลยบ่
แต่บุตรเลยเขตนี่นะครับไป
แม่นบ่
คนกำลังทำงานขอไปเลย นั่งโคกเลย แต่ไปตกทางอื่น
อืม
บ่ได้มีบ่มีเจ้าคนใหม่ๆ
ลักแล้วน้อยมีหรือบ่มี
เป็นไผเป็นไม่ไม้ตียกมือขึ้นตี อืมมันจังสั้นได้ตี
มีผู้ยก
<laughs> เป็นไผก็บ่อยากเป็นได้ตี
นี่คือยกแล้ว
โอ้เรียบร้อยแล้วบ่ครับนี่
เรียบร้อยเลยเดี๋ยวเว้ากันเบิ่งกัน
โอ้
แต่ว่ายังไม่ทันถอนสมอ
เป็นจั่งใดปู่เบิ่งนะรายการ
เป็นก็ว่าในการแล้ว
น้ำใสกิ้งติ้งบ่
อันเลิกก็นี่พยานมันติดเข้ม
เหลือเท่าเป่าล่างล่างบ่บ่ครับมื้อนี้
ล่างล่างเรียบร้อย
อืมเป่าบ่เรียบร้อย
เรียบร้อย เราจะนำใส่
จักเม็ดครับ
ว่าสามสิบสามสิบสามเมตรสามสิบสามสามสิบสี่เมตรเรื่องนี้แบบ
อืมสามสิบสามเม็ด คือเสียวลงอีกอยู่บ่ครับเพิ่นจั่งใด
พอพอแล้ว
พอแล้วในการ
อย่ามาเค็ม
โอ้นี่เนาะปัญหามันกลัวมันเค็มนะครับ เลือกหลายก็เค็มเนาะ
ถ้ามันอยู่คำมันได้ใส่ได้
โอ้ยได้การเลยล่ะสามสิบกว่าเม็ดใส่เท่าใดนี่ก็
แต่เบิ่งมันสิดันทางไหนดัน
นี่นะครับปัญหากลัวน้ำเค็มนะครับถ้าลึกลงไปนะครับ นี่ทีมงานหนึ่งก็ทีมงานหนึ่งนะครับกำลังกินข้าวกินพร้อมกันนะครับ <laughs> ย่านแต่เดียวได้ลื่นพี่น้องเอ้ย เออทางนั้นก็กินเพราะทางนั้นทางนี้ก็กินเพราะทางนี้ เร่งงานเร่งมือนะครับ
มันเป็นจังไดมันปานนี่แล้ว
อืมบ่ายสองแล้วปู่
บ่ายสองห้า
แน่ข้าวเที่ยงบ่ายสองเด้อพี่น้องเฮ็ดงานไปตะหั่ง
บ่ายสองห้านาที
เฮ็ดงานไปตะหั่งเนาะปู่เนาะกินข้าวบ่ายสอง
ความจนไม่มีในหมู่คนขยัน
เออความจนไม่มีในหมู่คนขยันเนาะ
ลุย ลุยอย่างเดียว
ความจนบังคับเนาะปู่เนาะ
จนบังคับ
ความจนบังคับ บ่เฮ็ดก็บ่มีกิน หวังแต่ซื้อแตะเลขมันบ่ถือเด้เนาะปู่จะเหือบ่ออกเนาะ
ฉะนั้นของบ่มีหัก
อืมของบ่มีอย่าไปหวังหยังมากมายเนาะ
ไปหวังอะไรล่ะ โลกมีโชคพร้อมกัน
อย่าไปคอยวาสนาเห็นบ่ปู่ เหือบ่ไหลบ่ย่อยบ่ได้ล่ะเงิน
ยังแต่ว่านอนน้ำเมียแต่ยังฟันไว้ได้สี่ข้วยยังไงก็เมีย ดับได้ตั้งนาน
นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับเราก็ทานข้าวทานปลากันเสร็จก็จะเริ่มงานต่อนะครับ นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องช่องตั้ม กกอกนะ